สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพามาหาอาจารย์เชิดที่พัตบองนะครับ วันนี้จะให้อาจารย์เชิดอธิบายเรื่องหุ่นนะครับ พี่อ้วนครับตอนนี้เราได้มาเจออาจารย์เชิดนะครับเดี๋ยวอาจารย์เชิดจะอธิบายเรื่องหุ่น การปั้นหุ่นนี่ยังไงครับ
เอา ឯងនិយាយទៅ យ៉ាងខ្ញុំបកប្រែ
បាទបាទ
อ่า
អា រូបនេះ
និយាយតិចតិច និយាយមួយមួយ
រូបនេះគឺធ្វើឲ្យប្តីប្រពន្ធនឹងជួបមុខគ្នាកុំ ឲ្យបែកគ្នា
อ๋อ รูปนี้เขาทำเอาผู้หญิงกับผู้ชายผัวเมียนี่
อ๋อผมเมียนี่
ប ាទ
คิดถึงอยู่ด้วยกันตลอดต่อไป
อ๋อคิดถึง อ๋อคิดถึงอยู่ด้วยกันตลอดต่อไป
ครับ
បាទ
อันนี้คือปั้นจากสีผึ้งใช่ไหมฮะอันนี้เปีย
ปั้นจากสีผึ้งสดๆเลย
สดๆแล้วเป็นเทียน อันนี้จะเป็นตัวเล็กหน่อยนะฮะ
ครับ ครับเป็นตัวเล็กๆ
ครับ
បាទ
มีผู้หญิงกับผู้ชาย
แต่เขา ครับเขาทำตัวใหญ่ๆนี่ก็เขาเอาไปทำพิธีหมดแล้ว
อ๋อมาทำพิธีหมดแล้วอ๋ออันนี้ถ้าทำเสร็จแล้วเราจะฝังลงดินใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมครับครับผม
พี่อ้วน อันนี้คือห้องทำพิธีของอาจารย์เชิดนะครับจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้คือการตั้งใบสีใช่ไหมฮะ
ครับผมใบสี
បាទ
อ๋อนี่ของเขมรจะตั้งอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์โชว์ทีละตัวหน่อยได้ป่ะให้
បាទ
โยมวยมวยอ่ะเลิกโยมวยมวย
อาจารย์ โยมมวยอันนี้คือผู้หญิงกับผู้ชายแล้วก็
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ข้างหลังเราจะสลักชื่อใส่ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ถ้าคู่ไหนมีปัญหากันหรือว่ายังไงเราก็สามารถที่จะทำให้ชิดกันได้นะครับ
ครับผมครับ
มาใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็ยังไง ต่อดีครับแล้วก็
ก็ เอาเวลาผัวนี่ไปมีผู้หญิงใหม่ก็ทำวิธีแบบนี้เอาผัวคิดถึงเมียคิดถึง
อ่า อ่าฮะ อืมฮึ
เราเนี่ยเอากลับมาหาเราอยู่ด้วยกันก็อาจารย์มีวิธีเขาแบบนี้ก็เขาเอาเชือกนี่มัดให้มัดเอาอยู่ตลอดชีวิตไม่
อ๋ออ๋ออยู่ด้วยกัน อืม อืม อ๋อ
ต้องเอาไปไหน
อ๋อไม่ต้องเอาไปไหนไกล
ครับผม
นะครับอันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาหาอาจารย์เชิดสาริกานะฮะท่านจะมีชื่อเสียงทำเรื่องทำเสน่ห์ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ของที่นี่แล้วก็อยู่ที่พัตบองแล้วก็แกทำที่บ้านแล้วทำมานานนะฮะอาจารย์ทำเรื่องเสน่ห์นี้มากี่ปีครับลองถามช่วยถามอาจารย์ด้วยครับ
ครับ ครับ นานแล้วอาจารย์ ประมาณชนะไหม
ណា
เธอครูนี่ประมาณชนะไหม
អូធ្វើគ្រូនេះតាំងពី79មក
อ๋อเขาทำประมาณ30กว่าปีแล้ว
อ๋อ 30กว่าปีแล้วก็ทำที่บ้านด้วยแล้วก็เรียนมาหลากหลายอาจารย์ใช่ไหมฮะไอ้ที่เขมร
ครับผมครับครับ ครับผมครับ
อันนี้หุ่นก็คือจะเป็น ขี้ผึ้งนะฮะจะเป็นเทียนขี้ผึ้งแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กหน่อยนะครับอาจารย์ก็จะทำแล้วทำพิธีเสร็จหรือว่าผัวเมียที่มีปัญหากันอาจารย์ก็จะทำให้ดีกันได้นะครับ อันนี้ประมาณกี่วันครับที่อาจารย์ทำอยู่
ก็ มี7 วัน10 วันก็15 วัน
15บางทีก็นานหน่อยใช่ไหมฮะบางทีผัวเมียที่อยู่ต่างประเทศ
ครับก็ผู้ชายนี่มันโดนของกับผู้หญิงเนี่ย
บางทีโดนของในลักษณะอะไรฮะที่ทำน้ำประจำเดือนใช่ไหมครับ
โดน ครับมันเลือดประจำเดือนเลือด
แล้ว
ของสกปรกนี่แหละ
ของสกปรกที่ทางเขมรนี่เขาจะเล่นของกันมากเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ลองถามอาจารย์นิดนึงครับถ้าสมมติมันนานเกินมันจะเกิดจากอะไรมั้งครับที่มันยังไม่สำเร็จ
อ๋อนี่បើ ធ្វើទៅវាយូរ អូស ទាញមិនតន់មកពីបញ្ហាអី
បាទ ណា
ដែលធ្វើរឿងរ៉ាវហ្នឹងណា
អានេះធ្វើមកពីបញ្ហាហ្នឹងមកពីយូរនោះមកពីអីមកពីដូចថាគ្រូគេធ្វើខាងនោះគេបេះខ្នងទួលកណែ
អូ វា
ទួល ខ្នងខ្នងហ្នឹងណា
មកតែពូយីងនេះไปหาอาจารย์เอิญ
បាទគេអត់ អោប ទេគេបែកខ្នង ទួល ខ្នង គ្នា
ทำวิธีเอาลูกนี่หันนา
បាទ
ไม่ต้องเอาติดกัน
อ๋อแต่ว่าเราจะมีที่
បាទ
เขา
ทำมันจะมีปัญหาเรื่องการค้าขายใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
បាទ
ลองถามอาจารย์หน่อยว่าเราจะมีวิธีบังได้ไหมไม่ให้คนที่เราทำให้เขารู้อะไรเงี้ย
อ๋อដល់ពេលដែលធ្វើទៅអ្នកដែលធ្វើហ្នឹងមានអ្នកដឹងអ្នកផ្សេងដឹងថាមកធ្វើគ្រូធ្វើអីហ៎
អត់ទេអត់ដឹង ទេ
อ๋อเขาบอกว่าไม่คนอื่นไม่รู้ครับ
ไม่มี อ๋อคนอื่นไม่รู้อ๋อเขามีวิชาบังตาด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผมครับครับ
อันนี้คือวิชาเขมรเก่าแก่ของทางเขมรเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราให้ดูการทำพิธีนะฮะมีการตั้งบายศรีมีการไหว้องค์ครูนะฮะที่อาสนะนะครับ แล้ว พี่อ้วนลองถามอาจารย์ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมกับท่านผู้ชมที่สนใจอะไรเงี้ย
อ๋อមានរឿងស្អីស្អីដែលអ៊ំឯងត្រូវនិយាយទៅគេថតហ្នឹងគេថតយកទៅបង្ហោះមានអីរឿងអីដែលត្រូវនិយាយទេ
អូអានឹងបើរឿងយើងនិយាយទៅវិញគឺថាការយើងធ្វើនេះសូមឲ្យប្តីប្រពន្ធនឹងជួបគ្នារស់ស៊ីឲ្យបានទៅមុខសាណាកុំបែកគ្នាកុំប្រត់គ្នាទៅទៀតជួបហើយក៏ជួបរៀងរហូតទៅសាណាកុំឲ្យទៅទីណាឲ្យបានរស់ស៊ីកើតមានទ្រព្យសម្បត្តិថិតថេរទេកាលរៀងរហូតតទៅសាណាក្រុមគ្រួសារកុំឲ្យបែកបាក់បានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនការរស់ស៊ីកើតមានបានទៅសាណារស់ស៊ីទៅចិត្តតែកើតមានចិត្តទៅទៅមុខទៅ
เขาว่าไงครับพี่อ้วน
อ๋อเขาบอกว่าเขาทำวิธีนี้เอาผู้ชายเอาแฟนเรากับเรานี่อยู่ตลอดชีวิต
อ๋ออยู่ตลอดชีวิต
ครับไม่ได้ไปไหนเราหากินมีเงินมีทองเยอะๆเข้าบ้าน
ใช่ไหมฮะ แล้วการที่ทำสำเร็จแล้วต้องอย่างไงฮะอาจารย์เขาจะเอาฝังดินใช่ไหม
เวลา ครับผมเวลาทำสำเร็จนี้เขาทำพิธีที่อาสนะของเขานี่ก็เอาไปฝังดิน
ที่ เอาไปฝังดินใช่ไหมฮะแล้วทำพิธีแยกแล้วก็อาจารย์เดี๋ยวจะทำพิธีให้ครับผมแล้วผัวเมียก็จะกลับคืนดีไม่มีหน้าดำมีของเข้าตัวไหม
ครับผมครับ ครับ ครับผม ไม่มี ไม่มีไม่มีครับเขารับประกันครับผม
ไม่มีอ่ะ อ๋อ อ๋อเขารับประกันโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ออคุณเจริญเจริญ
ครับผม อ๋อ
เออ
ครับ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ขอบคุณอาจารย์เชิดนะครับที่เราได้มาชมที่ในสำนักของอาจารย์เชิดนะครับก็จะมีเป็นวิชาเขมรเก่าแก่เลยใช่ไหมพี่อ้วนนะ
នោះ
ครับผมครับเก่าแก่แล้ว
ครับ นี่ฮะ เก่าแก่แล้วฮะทำมา30ปีนะฮะอาจารย์เชิดนะครับ
ไม่เอา
ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
បងប្អូន ឯណា ត្រូវ ផ្ងាជើង មើល
ก็ไม่ទេ
បែ
កុំ